อานิสงส์การสร้างสมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อพูดว่า ช่างมาถามเกี่ยวกับลักษณะองค์ปฐม อาตมาบอกสร้างแบบพระพุทธรูปธรรมดา แต่ต้องอ้วนเนื้อนะ คือมีเนื้อมากหน่อย ไม่ใช่อ้วนลงพุงพลุยนะ แล้วก็เวลาลงไปสอนกรรมฐาน เมื่อเสร็จแล้วเขาก็คุยกัน เขาก็ถามปัญหาถามไปถามมา เขาถามถึงพระพุทธเจ้าองค์ปฐมว่า ถ้าจะสร้างจะมีอานิสงส์ยังไง ลุงสองลุงนายบัญชีกับลุงพุทธ พระยายมราช ท่านมายืนอยู่นานแล้ว ท่านไม่มีโอกาสได้คุย เพราะอาตมาขึ้นไปคุยกับพระซะ ท่านบอกว่าการสร้างองค์ปฐมนี่ ท่านเปลี่ยนบัญชีใหม่เอาบัญชีมาให้ดู บอกนี่ บัญชีเล่มนี้ คือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งจากที่ที่จดธรรมดา บัญชีสีทอง เป็นทองคำล้วนทั้งเล่มเลย ฉันอยากได้บัญชีเอามาขาย ท่านบอก ถ้าสร้างองค์ปฐมลงบัญชีเล่มนี้โดยเฉพาะ ก็แสดงว่าคนที่จะสร้างพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนี่ ได้ต้องเป็นคนมีบุญมากหรือไง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเงินมากนะ คือว่าโดยมากเราจะนึกไม่ถึงกันใช่ไหม เรานึกถึงกัน พระกกุสันโธ พระโกนาคม พระพุทธกัสสปะ แต่ยังไม่เคยนึกถึงองค์ปฐม ส่วนใหญ่ไปนึกถึงพระศรีอาน ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหม นี่องค์นี้เป็นองค์แรกก็คุยกันแล้ว ท่านบอกว่าการสร้างพระพุทธเจ้าองค์ปฐมทำได้ยาก คือว่าเป็นพระพุทธเจ้าต้นพระพุทธเจ้าทั้งหมด ใช่ไหม แล้วก็การทำบุญเนื่องจากการสร้างวิหารก็ดี สถานที่ก็ดี เอาของไปประดับก็ตาม ทีนี้อย่างคนมีเงินน้อยๆใช่ไหม ก็มีสตางค์ไม่มาก เอาสตางค์เก้าสตางค์สิบสตางค์ไปใส่แท่น อย่างนี้ลงบัญชีสีทองหมด คือไม่หมายความว่าต้องมีเงินมากเสมอไปนะ ที่เขามีน้อยๆ บาทสองบาท สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ พวกนี้เอาไปใส่แท่น อย่างนี้ ลงบัญชีสีทองหมด ก็ถามว่าบัญชีสีทองหมายถึงอะไร ท่านบอกว่ามันหมายถึงกลับไม่ได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ต้องโมทนาหมด ถาม หลวงพ่อครับ การหล่อองค์ปฐมด้วยทองคำนี่อานิสงส์จะเหมือนกับหล่อพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน หรือว่าแตกต่างกันอย่างไรครับ ถ้าเป็นทองคำเหมือนกัน ตอบ มีอานิสงส์เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันอยู่นิดนึงที่ไปนิพพานเร็ว ไปนิพพานเร็วมาก เพราะเขาเข้าบัญชีสีทอง ไม่ใช่ตัวทอง บัญชีทั้งเล่มเป็นทองลงบัญชีเล่มนั้น ถาม หมายถึงเป็นเจ้าภาพหล่อองค์ปฐมนี่หรอครับ ใช่ ใช่ จะทองคำก็ดี จะเป็นเงินก็ตาม เหมือนกัน ลงบัญชีเล่มเดียวกัน